การที่เฮาสิเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยสมมติว่าเฮาบ่มีพื้นฐานมาเลยเฮาควรสิเริ่มจั่งใดนะคะ สวัสดีค่ะ Welcome to English Tai Baan ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ภาษาอังกฤษไทบ้าน หรือว่า English Tai Baan นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยเมฆก็มีแนวมาบอกให้ฟังอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยแฟนเพจนะคะ หรือว่าผู้ที่ติดตามทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ไม่หายไปโดนเนาะหายไปประมาณเดือนกว่า เนื่องจากว่าไม่ไปปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่และก็สำคัญมากๆภารกิจหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเมย์ถึงได้มีโอกาสนะคะได้กลับมา อันเฮ็ดคลิปอีกรอบนะคะ เพื่อที่สิกลับมาเจอทุกๆท่านนะคะ แฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามเนาะแล้วก็ผู้ชมนะคะคุณผู้ชมทุกท่านใช้คำว่าคุณผู้ชมดีกว่าเนาะ บัดนี้ สิ่งที่สิ่งดีๆที่แม่อยากจะนำมาแบ่งปันมื้อนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ การที่เฮาสิเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยสมมติว่าเฮาบ่มีพื้นฐานมาเลยเฮาควรสิเริ่มจั่งใดนะคะ แม่ขอบอกเลยว่าการเรียนภาษาอังกฤษอ่ะบ่แม่นการเรียนภาษาทุกภาษาในโลกใบนี้นะคะ ที่ที่มี มันจะมีทักษะอยู่บ่กี่ทักษะดอกบ่ว่าสิเป็นภาษา เอ่ออังกฤษ นะคะ ภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาจีนนะคะ มันจะมีอยู่สี่ทักษะนำกัน ที่เฮาสิใช้ในการเรียนภาษาสี่ทักษะนะคะ หนึ่งคือหยังหนึ่งก็คือทักษะการฟังนะคะสองคือหยังคะทักษะการ พูดนะคะ ทักษะการพูดนะคะสามคือทักษะการอ่าน สี่คือทักษะการเขียน ฟังพูดอ่านเขียนเรียงมาตามลำดับเลยนะคะ ส่วนในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยในในสไตล์ที่แม่จะแนะนำนะก็คือว่าแม่จะพาเรียนแบบการเรียนภาษาของเด็กน้อยไล่ไปตั้งแต่ทารก จนฮอดวัยที่เขาหัดเว้าจนไปฮอดวัยที่เขาเว้าได้นะคะ ก็คือจังใดเด็กน้อยทารก ทุกๆท่านเนี่ยคิดว่า เด็กน้อยทารกเนี่ยเขาใส่ทักษะใดคะในการในการที่สิหัดเว้า ก่อนที่สิถึงวัยที่เขาสิหัดเว้าเนี่ยเนาะก่อนนั้นเขาใส่ทักษะใดมาก่อน อ่านบ่คะเขียนบ่เว้าบ่บ่ดอกเนาะเด็กน้อยทารกได้ตั้งแต่อ้อเอ๊ะอ้อเอ๊ะอ้อแอะแอะแอะเนาะเอิ้นอีแม่อีแม่ก็ยังบ่เป็นแม่นบ่คะเด็กน้อยทารกเนี่ยเขาใส่ทักษะการฟังซะก่อน ถ้าเริ่มจากการฟังแล้วเนี่ย แล้วพอเด็กน้อยเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งแม่นบ่คะถึงวัยที่เขาหัดเว้า คลังคำศัพท์มันมีอยู่ในหัวเขาแล้ว เขาก็สิฝึกงัดออกมาใส่ ผู้ใหญ่เฮาคือกันค่ะเฮาฟังไปในระดับหนึงแล้วเนี่ยถ้าคลังคำศัพท์มันพอสิมีจำนวนหนึ่งอยู่ในหัวเฮาแล้วแม่นบ่เฮาก็จังค่อยฝึกงัดออกมาใส่คือกันเลยค่ะสิใช้วิธีเดียวกันเลยกับที่เฮาเรียนภาษาไทยกับภาษาอีสานเฮ็ดจังไดเฮาจังเว้าภาษาอีสานได้เฮ็ดจังไดเฮาจังเว้าภาษาไทยได้นะคะ คือมันต้องผ่านการฟังมาก่อน ฟังมาก่อนแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยหัดเว้าไปทีละหน่อย หัดเว้าจากสิ่งที่เฮาฟังมานั่นแหละนะคะ ส่วนวิธีเริ่มต้นเฮาสิเริ่มจากทักษะการฟังเนาะเฮาสิเฮ็ดจังใดสิ่งที่เฮาต้องทำความเข้าใจนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันอ่าจักข้อละฮะอ่ามีสามข้อ <laughs> ขออภัยค่ะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะสามข้อ อันดับแรกนะคะ การที่เฮาสิเริ่มเรียนภาษานี้อังกฤษเนี่ยเฮาจะต้องเข้าใจธรรมชาติ <laughs> โอเคเขาจะต้องเข้าใจธรรมชาติหรือธรรมชาติเอาธรรมชาตินั่นแหละธรรมชาติของภาษานั้นๆเนี่ยเขาเรียนภาษาอังกฤษแม่นบ่คะต้องเข้าใจธรรมชาติของภาษาอังกฤษก่อนว่ามันเป็นจังไดถ้าท่านท่านสามารถที่สิไปหา search อ่านใน Google ก็ได้ หรือไปหาอ่านจากแหล่งข้อมูลอื่นก็ได้ หรือสิไปเบิ่งวิดีโอที่แล้วที่ไม่ได้เว้าไว้ก็ได้นะคะ ไม่คัดมากเด่นๆห้าข้อแต่จริงๆแล้วมันหลายกว่านั้นค่ะเฮาเอาห้าข้อเป็นพื้นฐานซะก่อนก็ได้ คัดมานะคะ เด่นๆ เข้าใจธรรมชาติมันก่อน ภาษาอังกฤษเป็นจังไดนะคะ อันดับสองบ่อันบ่คาดหวังนะคะเขาจะต้องบ่คาดหวังว่าเฮาเนี่ยจะได้ยินอีหยังจากภาษาอังกฤษนะแบบคือคือภาษาไทยกับคือภาษาอีสานแบบเป๊ะๆเด๊ะๆเลยบ่แม่นมาฟังไปแล้ว เอามันก็มันก็ภาษาไทย มันก็มันก็ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็ว่าจั่งซี้ภาษาไทยก็ว่าจั่งซี้จังซี้นะคะบ่นะคะ อย่าไปคาดหวังตรงนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเขาคาดหวังมันสิเฮ็ดให้เฮาท้อมันสิเฮ็ดให้เฮาเต็ม ในหัวเฮาสิเต็มไปด้วยคำถาม แล้วเฮาสิบ่เกิดการเรียนรู้นะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้ใหม่เนาะ คิดซะว่าเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะข้อข้อที่สามเฮาสิต้อง อันเนี้ยเป็นวิธีที่เมย์เอามาปรับใส่นะคะเฮาสิต้องรู้จักเสียงต่างๆในภาษาอังกฤษ ก็คือเสียงเสียงประจำตัวอักษรต่างๆ ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าขอไม่ขอย้ำด้วยว่า อย่าไปเขี่ยวเจ้าของว่าฉันสิต้องรู้จักเสียงทุกเสียงของภาษาอังกฤษที่ได้ ภายในเวลาบ่โดนบ่ค่ะ คอยเบิงประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามีความสุขและก็ผ่อนคลายไปนำการเรียนรู้เฮาก็คอยเบิงไปคอยศึกษาไปนะคะซุมื้อนี้นะมีchannel อื่นๆ ที่เขาเจ้าสอนเกี่ยวกับเสียงประจำอักษรในภาษาอังกฤษพร้อมค่ะ แล้วก็หรือถ้าผู้ใดอยากจะเบิ่ง channel อื่นก็ได้ หรือจะเบิ่ง channel เมย์ก็ได้นะคะ เมย์ก็สิทยอยเอาลงนะคะนั่นแหละนี่แหละค่ะ ที่เมย์บอกว่า การที่เฮาสิเรียนภาษาอังกฤษสิ่งที่เฮาต้องเตรียมนอกจาก mindset หรือว่าแนวความคิดหรือว่าใจเฮาเนี่ยที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วเฮาจะต้องมีอินเทอร์เน็ตค่ะอินเทอร์เน็ต you need to have your internet to learn English so it will help you improve your English. คือเราต้องมีภาษาอังกฤษ เอาบ่แม่นเราต้องมีอินเทอร์เน็ตสิซอยเราพัฒนาภาษาอังกฤษเราได้นะคะ ที่นี่พอบอกถึงเรื่องเสียงของภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเม่เม่จะเฮ็ดเกี่ยวกับเสียเสียงประจำตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันคือตัวนี้ค่ะเขาเอิ้นเป็นภาษาอังกฤษซะก่อน เดี๋ยวมื้อนี้เม่จะให้ชื่อไปนะคะ เสียงประจำตัวอักษรภาษาอังกฤษคืออะไรคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะนี่ตาดา phonics phonics ก็คือเสียงประจำตัวอักษรในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ phonics นี่ phonics phonics คืออะไรโอ้ว่าผิดทาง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  phonics ก็คือเสียงประจำตัวอักษรนะคะ เสียงประจำตัวอักษรอย่างเช่นว่า A B C ถึง Z A B C ถึง Z แทนเสียงเอียง A แทนเสียงหยัง B แทนเสียงหยัง C แทนเสียงหยังเพราะเราเข้าก็สิได้รู้ว่าอ๋อโอเค ภาษาอังกฤษมันมีเสียงพวกนี้นะ เวลาเขาจะออกเสียงมาในคำในประโยคเข้าสิได้บ่ต้องคำนี้นะมันคืออันนี่เนาะฮูคำนี้คือตรงแลบลิ้น เอ้าคำนี้เป็นหยังคือต้องตรงห่อลิ้นอีหยังจังซี่ไหมคะมันจะมีมันจะมีอีหยังแบบนี้ละเข้ามานะคะ ค่ะนั่นละกะฝากติดตามช่อง English Tai Baan นำเด้อค่ะเด้อหรือชื่อภาษาไทยคือภาษาอังกฤษไทบ้านนะคะทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook นะคะ หรือถ้าท่านมีข้อสงสัยหยังจังไดก็ถามได้นะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนาะอย่าลืมเด้อค่ะ มีใส่ภาษาอังกฤษได้มื้อเจอก็ใส่ได้คือกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าสิเว้าเรื่อง Phonics ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย